พระสีวลีเถระ ภิกษุผู้เลิศทางลาภสักการะ เมื่อ100,000 กัปจากกัปนี้ เป็นพุทธสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปทุมมุตตะ สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้า ทรงยกย่องภิกษุรูปหนึ่งว่า เป็นเอตทัคคะ เป็นเลิศด้านที่มีลาภมาก ครั้งนั้น พระเจ้าแผ่นดินกรุงหังสวดี ประทับฟังธรรมอยู่ ในมหาสมาคมนั้นด้วย ทรงพอพระทัยในเกียรติยศ ที่ภิกษุรูปนั้นได้รับเป็นอย่างยิ่ง วันต่อมา พระราชาจึงทรงนิมนต์พระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์ ให้ทรงรับมหาทานตลอด7 วัน ในวันที่7พระราชา ทรงหมอบกราบพระบาทของพระศาสดา แล้วทูลความปรารถนาว่า ข้าพระองค์ ต้องการจะเป็นภิกษุสาวกผู้เลิศทางลาภ ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตกาล พระพุทธเจ้าปทุมมุตตะ ตรัสพยากรณ์ว่า ความปรารถนา จะสำเร็จในอีก100,000 กัปข้างหน้า ในพุทธสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะ ครั้นถึงสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิปัสสี อดีตกษัตริย์กรุงหังสวดีพระองค์นั้น มาเกิดเป็นกุลบุตรคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในชนบท ไม่ไกลจากกรุงพันธุมวดี ครั้งหนึ่ง พระราชากรุงพันธุมวดี ทรงถวายทานแข่งกับชาวกรุง คือจัดเตรียมทานให้เลิศที่สุด มีการถวายสิ่งของ ที่คิดว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่มี โดยฝ่ายพระราชา เป็นผู้ถวายมหาทานก่อน ประชาชนชาวกรุง ก็มาช่วยกันตรวจดู และจดบันทึกไว้ว่า พระราชาทรงถวายอะไรบ้าง ถึงวาระที่ชาวกรุงจะต้องจัดเตรียมมหาทานถวาย พวกเขาเหล่านั้น ได้จัดเตรียมทานไว้พร้อมพรั่งแล้ว ก็ได้ตรวจดูเทียบกับสิ่งของที่พระราชาได้เคยถวาย ปรากฏว่า ชาวกรุงหาน้ำผึ้ง และนมส้มไม่ได้ ขาดอยู่เพียงสองสิ่งนี้ ก็จะเสมอกับทานของพระราชา พรุ่งนี้ เป็นวันที่พวกเขาจะต้องถวายมหาทานแล้ว พวกเขาพากันร้อนใจว่า ถ้าหากไม่ได้ พวกเราจะต้องพ่ายแพ้พระราชา ครั้นได้ปรึกษากันแล้ว ชาวเมือง ก็สั่งให้ชายหนุ่มจำนวนมาก แยกย้ายกันไปอยู่ตามหนทางที่จะมุ่งเข้าสู่กรุง เพื่อสอบถามหาว่า มีผู้ใดนำน้ำผึ้ง และนมส้มติดตัวมาบ้าง จะได้ขอซื้อ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น กุลบุตรชาวชนบท ถือหม้อใส่นมส้มเดินทางออกจากบ้าน มุ่งหน้าเข้าสู่กรุง เพื่อจะหาซื้อสิ่งของบางอย่าง ครั้นถึงประตูทางเข้าพระนครแล้ว เขาเหน็ดเหนื่อย จึงแวะพักที่ริมบริเวณสระน้ำ ริมถนน วางหม้อนมส้ม แล้วล้างหน้าล้างตาและมือเท้า อยู่ที่ริมสระ ขึ้นมาแล้ว เหลือบเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ เกือบเท่าหงอนไถ เข้าไปดูใกล้ๆก็ไม่เห็นตัวผึ้ง เห็นแต่รวงผึ้ง มีน้ำหวานชุ่มฉ่ำอยู่ในรวงนั้น คิดว่าคงเป็นบุญของเรากระมัง ผึ้งจึงทิ้งรวงไป เขาจัดการนำรวงผึ้งใส่ลงในผ้า และห่อไว้มิดชิดหลายชั้น เมื่อเดินทางมาถึงประตูเมือง ก็ถูกคนของชาวเมืองถามว่า ท่านมีน้ำผึ้งและนมส้มไหม เขาตอบว่า มี ถามว่า จะนำมาให้ใครหรือ ชายหนุ่มตอบว่า เปล่า นำมาเพื่อขาย พวกเขาขอซื้อด้วยเงิน2 กหาปณะ กุลบุตรนั้นคิดว่า โชคดีจัง มีคนมาขอซื้อ ไม่ต้องเที่ยวเล่ขายไป แต่เราถือมาไกลเราน่าจะตั้งราคาให้สูงสักหน่อย จึงบอกไปว่า2 กหาปณะนั้นน้อยไป เราไม่ขาย คนเหล่านั้น ก็ได้เพิ่มให้อีก10 กหาปณะ เขาก็ยังไม่ขาย จนต้องเพิ่มราคาให้ถึง 1,000 กหาปณะ กุลบุตรนั้น เกิดความสงสัยว่า เขาจะเอาน้ำผึ้ง กับนมส้มไปทำอะไรกันแน่นะ ทำไมยอมซื้อด้วยเงินตั้งมากมาย จึงสอบถามเหตุที่ขอซื้อ พอได้ฟังว่า จะนำไปถวายพระพุทธเจ้า เขาก็เปลี่ยนใจ ไม่ขาย และต่อรอง ขอเป็นคนถวายทั้งสองสิ่งนี้ แด่พระพุทธเจ้าเอง พวกชาวเมือง จึงได้ให้เขาไปเจรจา กับประธานถวายทานของชาวเมือง เมื่อประธานของชาวเมืองตอบตกลง ให้เขาถวายน้ำผึ้งและนมส้มได้เอง เขาก็ได้ไปซื้อเครื่องเทศ มาปรุงแต่งรสกับน้ำผึ้ง และทำนมส้มให้เป็นน้ำส้ม หรือนมเปรี้ยว จัดทำใบบัว ให้เป็นภาชนะ บรรจุของทั้งสองไว้ พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ เสด็จมาประทับนั่งในมณฑลพิธีแล้ว เปิดโอกาสให้ประชาชน ที่มีสิ่งของพิเศษ ถวายแด่พระพุทธเจ้าตามลำดับ จนถึงวาระของกุลบุตรผู้นี้ เขาประคองภาชนะใบบัว ที่บรรจุน้ำผึ้งและนมส้ม วางลงต่อหน้าพระพักตร์แล้วไหว้อัญชลีกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า สิ่งของนี้ เป็นบรรณาการของคนยากไร้ ขอพระองค์ ทรงโปรดรับด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ผู้เปี่ยมด้วยพระกรุณา รับของทั้งสองด้วยบาทหินแล้วทรงอธิษฐาน ให้น้ำผึ้งและนมส้ม จงอย่าหมดสิ้นไป ครั้งนั้น สิ่งของทั้งสอง แม้จะมีอยู่เพียงไม่มาก แต่ก็เพียงพอแก่ภิกษุ 68,000 รูป ลำดับนั้น กุลบุตรผู้นี้ ยังได้กราบทูลตั้งความปรารถนา ขอให้เป็นเลิศทางลาภ และยศ ในทุกภพที่เกิด พระศาสดาตรัสว่า ความปรารถนาจงสำเร็จอย่างนั้นเถิด ต่อมา ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราจะอุบัติขึ้น เป็นการที่โลกมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้า กุลบุตรนั้น มาเกิดเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์พาราณสี ต่อมา พระราชาแคว้นโกศล ยกทัพบุกเข้าฆ่าพระราชบิดา แล้วบังคับให้พระราชมารดา อภิเษกด้วย พระราชโอรส หลบหนีออกมาได้ ทรงรวบรวมไพร่พลเข้าปิดล้อมกรุง แล้วส่งสารถึงพระราชมารดา ฝ่ายพระราชมารดา แนะให้ปิดล้อมกรุงไว้นาน7 ปี 7 วัน ชาวเมืองเดือดร้อนจนทนไม่ไหว จึงช่วยกันต่อสู้ กับกำลังของพระราชาโกศล แล้วปลงพระชนพระราชาโกศลสำเร็จ อกุศลกรรม ในการปิดล้อมกรุงครั้งนั้น ต่อมา ส่งผลในชาติสุดท้าย ทำให้พระสีวลีและพระมารดา ทนทุกข์ทรมาน อยู่ในครรภ์นาน7 ปี 7 วัน ครั้นถึงพุทธสมัย ของพระพุทธเจ้าโคตมะ ด้วยกุศลกรรมที่สั่งสมไว้ อดีตพระราชโอรส คือกุลบุตรผู้ถวายน้ำผึ้งและนมส้ม ได้มาเกิดในครรภ์ของเจ้าหญิงโกริยะ แห่งกุนทิยานคร ชื่อว่า พระนางสุปาวาสา โกริยธิดา ทารกในครรภ์เป็นผู้ทำบุญไว้ดีแล้ว นับแต่พระมารดารู้ว่าตั้งครรภ์ พระนาง ก็รับรู้ถึงความพิเศษของทารก จึงทรงทดลองบุญ ด้วยการใช้พระหัตถ์ แตะหน่อของพืชชนิดต่างๆ ก็ปรากฏว่า หน่อพืชเกิดแตกหน่อออกมาจำนวนเป็นร้อยเป็นพัน เมื่อทรงแตะต้องเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่เขากำลังจะนำไปหว่านลงในแปลงนา ปรากฏว่า เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวแปลงนั้น สามารถให้ผลผลิตได้ถึง60 เกวียน ต่อพื้นนา1 กลีซะทีเดียว หรือ เมื่อเขานำข้าวเปลือก ออกไปจากยุ้งฉางแล้ว ถ้าพระนาง ไปจับต้องยุ้งฉาง ยุ้งฉางนั้น ก็กลับมีข้าวเปลือกเต็มอยู่อีก หรือเมื่อให้พระนางจับหม้อข้าวสวยไว้ ให้คนตักแจกจ่ายแก่คนที่เข้ามาขอ ตราบใด ที่พระนางยังจับหม้อข้าวอยู่ ข้าวสวยก็ย่อมไม่ปรากฏความหมดไปเลย แต่ด้วยผลของอกุศลกรรม ที่ปิดล้อมเมืองที่ทรงกระทำร่วมกันไว้ ทำให้ พระนางต้องอุ้มครรภ์พระโอรสนานถึง7 ปี 7 วัน ทรงมีความทุกข์ทรมานนานมากในวันที่ทรงคลอดพระโอรสนั้น พระนาง ทรงทราบว่า พระพุทธเจ้า ทรงเสด็จมาประทับอยู่ณป่ากุณฑิฐานวัน ทรงให้พระสวามีไปเข้าเฝ้า กราบทูลการทรงครรภ์นาน พระสวามี ไปเข้าเฝ้ากราบทูลว่า พระนางสุปาวาสาทรงมีความทุกข์มาก แต่ทรงอดกลั้นด้วยการระลึกถึงพระพุทธเจ้า และธรรมที่ทรงแสดงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี และระลึกถึงพระนิพพานที่ปราศจากทุกข์เป็นสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระนางสุปาวาสา จงเป็นผู้มีความสุข หาพระโลกมิได้ คลอดพระโอรสที่ไร้โลคาเถิด เมื่อพระสวามีกลับมาถึงพระนิเวศ ก็พบว่า พระนางประสูติพระราชโอรสแล้ว โดยราบรื่น พระนางทรงให้พระสวามี ไปกราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้า เสด็จมาเสวยภัตตาหารตลอด7 วันด้วย ทารกคลอดแล้ว ทำให้จิตใจของหมู่พระญาติ หมดความร้อน ความกระวนกระวาย สงบเย็น จึงตั้งชื่อทารกนั้นว่า สีวลี คลอดแล้วนับอายุได้7 ขวบ กับอีก7 วัน ครั้นเมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีความประสงค์ที่จะถวายมหาทานติดต่อกันเป็นเวลา7 วัน จึงแจ้งความประสงค์แก่พระสวามี ให้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มารับมหาทาน อาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศตลอด7 วัน ในวันถวายมหาทานนั้น สีวลีกุมาร มีพระวรกายเข้มแข็ง ดุจกุมารผู้มีอายุ7 พรรษา ได้ช่วยพระบิดาและพระมารดา จัดแจงกิจการต่างๆ มีการนำธรรมกลก มากรองน้ำดื่ม และอังคาสพระบรมศาสดาและหมู่พระภิกษุสงฆ์ ในขณะที่สีวลีกุมาร ช่วยพระบิดาและพระมารดาอยู่นั้น ท่านพระสารีบุตรเถระได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลา และเกิดความรู้สึกพอใจ ในพระราชกุมารน้อยเป็นอย่างมาก ครั้นถึงวันที่7ซึ่งเป็นวันสุดท้าย พระเถระ ได้สนทนากับสีวลีกุมาร แล้วชักชวนให้มาบวช สีวลีกุมารนั้น ผู้มีจิตน้อมไปในการบวชอยู่แล้ว มีพระเถระชักชวน จึงกราบทูลอ้อนวอน อนุญาตจากพระบิดาและมารดา เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว จึงติดตามพระเถระไปยังพระอาราม พระสารีบุตรเถระ ผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้สอนกรรมฐานเบื้องต้น คือตจะปัญจกรรมฐานทั้งห้า ได้แก่ เกสาคือผม โลมาคือขน นขาคือเล็บ ทันตาคือฟัน ตะโจคือหนัง ให้พิจารณาของทั้งห้าเหล่านี้ ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติด หลงไหลในสิ่งเหล่านี้ สีวลีกุมาร ได้สดับพระกรรมฐานนั้นแล้ว นำไปพิจารณา ในขณะที่กำลังจรดใบมีด เพื่อโกนผม ครั้งแรกนั้น ท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จรดมีดโกนลงครั้งที่สอง ท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จรดมีดโกนลงครั้งที่สาม ท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อโกนผมเสร็จ ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ปรากฏว่า ท่านเป็นพุทธสาวก ที่มีลาภสักการะมากมาย ด้วยอำนาจบุญบารมีของท่านที่ได้สั่งสมมา ลาภสักการะเหล่านี้ ได้เผื่อแผ่ไปยังพระสงฆ์สาวกท่านอื่นๆด้วย แม้พระศาสดา เมื่อทรงพาหมู่ภิกษุสงฆ์ เสด็จทางไกลกันดาร ถ้ามีพระสีวลี ร่วมเดินทางไปด้วย ความขาดแคลนอาหารและที่พักอาศัย ในระหว่างทาง ก็จะไม่เกิดขึ้นแก่หมู่ภิกษุสงฆ์เลย สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดา เสด็จด้วยภิกษุสงฆ์จำนวน500รูป ไปเยี่ยมพระเลวตะ ผู้เป็นน้องชายของพระสารีบุตรเถระ ซึ่งจำพรรษาอยู่ณป่าไม้ตะเคียน เมื่อเสด็จมาถึงทางสองแพร่ง พระอานนทเถระ ได้กราบทูลสภาพหนทางว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเสด็จไปทางอ้อม ระยะทาง60 โยชน์ มีประชาชนอยู่อาศัยมาก พระภิกษุ จะไม่ลำบากด้วยภิกขาจาร แต่ถ้าเสด็จไปทางลัด ระยะทางประมาณ30 โยชน์ ไม่มีประชาชนอาศัย มีสภาพเป็นป่าใหญ่ มีแต่อมนุษย์อาศัยอยู่ พระภิกษุสงฆ์ จะลำบากด้วยภิกขาจาร พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนอานนท์ พระสีวลีมากับเราด้วยหรือไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสีวลีมากับเราด้วยพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าอย่างนั้น ก็จงไปทางลัด ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลด้วยอาหารบิณฑบาต เพราะเทวดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในป่าระหว่างทาง จะจัดสถานที่พัก และอาหารบิณฑบาต ไว้ถวายพระสีวลี ผู้เป็นที่เคารพนับถือของพวกตน เราทั้งหลาย ก็จะได้อาศัยบุญของพระสีวลีนั้นด้วย ด้วยอำนาจบุญ ที่ท่านพระสีวลี ได้บำเพ็ญสั่งสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติ เป็นปัจจัยส่งผล ให้ท่านเจริญด้วยลาภสักการะ โดยมีเทพยดา นาค ครุฑ และมนุษย์ทั้งหลาย นำมาถวาย โดยมิขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใดๆในป่า ในบ้าน ในน้ำ หรือบนบกเป็นต้น ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์ จึงทรงประกาศ ให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้มีลาภมาก นับได้ว่า ท่านพระสีวลีเถระ เป็นพระมหาสาวกอีกรูปหนึ่ง ที่ได้ช่วยกิจการพระศาสนา แบ่งเบาภาระ ของพระบรมศาสดาเป็นอย่างมาก ท่านดำรงอายุสังขาร โดยสมควรแก่กาลเวลา แล้วจึงดับขันธปรินิพพาน